เอาไป เลย กัน เลย เฮ้ย ไปแกดยุ <laughs> ว่าชาไทยนี่จะเบลียแล้ว แกดโชว์หิ่งน้อยหน่อย <laughs> หิ่งน้อยๆนะ โม ทุลักทุเลเหลือเกิน ถึงจุดสุดมุ่งหมายแล้วหนทางรถจะตึกเนี่ยนะเจ้าทุกคน หนทางรถเราจะตึกเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดินเท้าเข้าไปนะเจ้าทุกคน เจ้าแม่นะ เอาไปแกงนี่ ไม่บงยังงามเลย ไปพร้อมถึงมุ่งอีปูแล้วกับเนี่ย
แป้ห้อง
นานงานกีฬากับฝากมาซ้ออีปูก็ยังฝากอยู่ พี่บอลนี่มันแกว่นบ่ กำใส่ข้องกำใส่ข้อง ใครจะได้ตัวแรก
ต้องได้ บทคือตัว
เนี่ย นายแกะเนาะ
ตัวมันใหญ่
โอ้นายเดี๋ยว เฮ้ยมัน ก็นำให้หรอกไป โน่โน่โน่เจ็บอ่ะ
โมเมนต์ กูบอกห้านเลยอยู่แบบ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ยอมทิ้งขวดน้ำแก้วน้ำเลยค่ะทุกคน พิมพร อันนี้จะเป็นฝายน้ำ ฝายน้ำที่ชาวบ้านเป็นกั้นเข้าตรงเข้าหนานะทุกคนนะ นี่ จะกั้นจุดนี้แล้วก็ให้น้ำมันไหลเข้านี่จ้ะ เนี่ย